สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ตัวผมเองก็มีเรื่องราวความฝันของผมเองครับ จะมาเล่าให้กับ FC ทุกๆท่านในช่องของเขยอีสานใต้นะครับได้รับชมรับฟังไว้เพื่อพิจารณาครับ
ค่ะ
เพื่อประกอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับในงวดของวันที่ 2 มกราคม 68 เนาะครับ
ค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมานั้นเลขเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็คืองวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงได้ รับชมความฝันแนวทางของตัวผมเองเนาะครับ ผมฝันเห็นพ่อนันเนาะครับ เสียชีวิตเนาะครับ
ค่ะ
ก็ออกอายุของพ่อนันก็คือ 63 ครับท่านผู้ชม
63 ออกบนเนาะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับในครั้งนี้ครับความฝันของผมที่จะมาเล่าเนาะครับผมฝันตั้งแต่วันที่ 19 ครับ
อืม
แต่ก็คือไม่ได้ มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็คือติดเกี่ยวกับ
ธุระ
ธุระอยู่ครับ
หลายอย่างแล้วก็มีงานศพด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลย
ศพญาติพี่น้อง
ใช่
ค่ะ ก็เลย ยังไม่ได้เล่า
ครับ
ก็เลยจะมาเล่าลงคลิปในวันนี้ วันนี้วันที่ 21 เนาะ
ใช่ครับ
21 ธันวาค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าฝันวันไหน
ครับ
ฝันวันที่ 19
ฝันตั้งแต่วันที่ 19 ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเล่าเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็คือว่า ก่อนที่ผมจะเล่าความฝันเนาะครับ คือว่าในคืนวันที่ 19เนาะครับประมาณ 4 ทุ่มครับ ได้ยินเสียงโทรศัพท์เนาะครับก็คือโทรมาหาคำแก้วครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า ลูกพี่ลูกน้องของคำแก้วนะครับได้เสียชีวิตลงเนาะครับ
ที่โรงพยาบาล
ด้วยใช่ครับด้วยโรคประจำตัวครับคราวนี้พอได้รับข่าว
ค่ะ
แบบนี้เนาะครับผมกับคำแก้วก็พากันนอนไม่หลับครับ ก็คือ
คุยกันอะไรค่ะ
หลายๆอย่างครับ คุยกันแล้วก็นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับมันก็แปลกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ตกประมาณตัวผมเองนะครับ คือไม่หลับเลยแหละครับ
อืม
แล้วคราวนี้ช่วงประมาณตี 3 ตี 4นี่นะครับ ผมก็มาหลับช่วงนี้ครับพอหลับไปนะครับก็มาฝันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็คือฝันเห็นเกี่ยวกับคนตายนะครับ ฝันว่า เขาได้นำศพนะครับ มา ไว้ที่บ้านครับ
อืม
แต่ศพที่มานะครับมันไม่ใช่บ้านครับมันมาวางอยู่ตรงสถานที่ใดที่หนึ่งนี่แหละครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าศพเป็นพี่ชายเนาะลูกพี่ลูกน้องค่ะ
ใช่ครับ ก็คือลูกพี่ลูกน้องของคำแก้วครับ
ค่ะ
ครับในความฝันนะครับ ก็คือเห็นศพนะครับวางอยู่ตรงแคร่ครับแคร่ไม้ไผ่แต่สถานที่นะครับก็คือไม่ใช่บ้าน มันไม่ใช่บ้านของคนตายอะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับแล้วก็มี คนมุงดูเต็มไปหมดครับที่ว่าอยู่รอบข้างๆเนาะครับ แล้วก็ ในความฝันเนี่ยผมเห็นพระนะครับเดินมาครับเดินมาศพเนี่ย ศพที่เอามาวางไว้ตรงแคร่นะครับไม่ได้ใส่โลงนะครับไม่ได้ใส่โลงศพครับก็คือเอาวางไว้แล้วก็ มีซิปนะครับแล้วก็ศพก็อยู่ในถุงนะครับ
ค่ะ
ครับอยู่ในถุงแล้วก็มีคน
ก็มาจากโรงพยาบาลเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีคนนั่ง
ค่ะ
มุงดูกันอยู่เนาะครับคือคล้ายๆว่าเขารอพระมาสวด พิธีอะไรพิธีศพอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสักพักหนึ่งในความฝันน่ะตัวผมเนี่ยเห็นพระเดินมาครับ เดินมาสองรูปครับพระนะครับ พระเดินมาสองรูปแต่มันแปลกตรงที่ว่าพอพระมาถึงนะครับมาถึงสถานที่ตรงนั้นพระเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปตรงที่อาสนะที่ เขาจัดไว้ให้ครับ แต่ มาเดินวนรอบศพครับแล้วก็ สักพักหนึ่งก็เริ่มสวด อะไรก็ไม่รู้ครับผมก็นั่งมองดูอยู่ครับในความฝันมองดูอยู่ท่านก็เดินอ้อมศพนะครับอ้อมศพแล้วก็พากันสวด คาถาอะไรก็ไม่รู้ครับก็สวดเดินวนเดินวนหลายรอบครับหลายรอบมากครับ ความฝันผมก็มีประมาณนี้ครับ ก็ฝันประมาณนี้
ค่ะก็ฝันเห็นคนตายเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือฝันเห็นญาติที่ตาย
ใช่
ก็คือเขาเอาศพมาตั้งไว้บนแคร่
ใช่
แล้วก็คนนี่มาเยอะมาก
ครับ
ค่ะแล้วก็มีพระสองรูป
ครับ
มาเดินสวดอ้อมศพ
ใช่
ค่ะ แบบนี้ก็ไม่ได้ตัวเลขในความฝันแต่ต
ต้องวิเคราะห์เอา
้องตีเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ศพนี้ก็คือเห็นชัดเจนว่าเป็นศพของ
ว่าเป็นของพี่ชาย
พี่ชายของคำแก้วครับก็คือ
ค่ะเป็นญาติกันเนาะ
ใช่
ค่ะ
ครับเขาใส่ ถุงครับแต่ถุงนั้นมันจะมองเห็นศพครับนอนอยู่เลยครับ
อืม ค่ะ ก็รู้ว่าเป็นเขา
ใช่
ค่ะ แล้ววิเคราะห์ตัวเลขเป็นตัวไหนบ้างคะแบบนี้
สำหรับตัวผมเนาะครับถ้าให้ผมวิเคราะห์ตัวเลขผมก็จะ ตีว่าพระนี่ก็เป็นเลข8เนาะครับ
ค่ะ
สองลูกก็2ครับแล้วก็ศพก็ผมก็จะตีเป็นเลข4ครับ
อืม
8 2 4
824ตีเอา
ใช่ ใช่ครับ
พระมาสองรูป82
ใช่ครับ
ศพก็สี่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอายุคนตายเนาะครับก็คืออายุคนตายเนี่ยเขาอายุ43ย่าง44ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าเอา0มาใส่ก็เป็น043 044เนาะครับ
ค่ะก็ในเรื่องจริงก็ตายแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็คนตายเนี่ยเกิดวันที่19ครับ
ค่ะ
พ.ศ.
2524 ครับ
ค่ะ
สำหรับคนตายครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเลขฝาโลงครับ
ก็เรา
ที่ผมฝากไว้
ไปงานศพกันมาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เลขฝาโลงก็คือ3555
เป็นเลข4ตัว
ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเลขหัวเตียงครับเลขเตียงที่คนตายเสียชีวิตนะครับก็คือ
ค่ะ
เลขที่15
เขานอนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนาะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเอาเขยอีสานใต้เอาเลขให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ครับก็คือตัวนี้นะครับ
ค่ะเนี่ย เขยอีสานใต้ ตีเลข824
ใช่
ก็ตัดเล่นด้วยเนาะพระสองรูปก็82แล้วก็8424ค่ะแล้วก็อายุ ของคนตายก็คือ043 044 อายุเขากำลังจะย่างเข้า44เนาะ
ใช่ ใช่
เขาเกิดวันที่19ปีพ.ศ. 2524
ครับ
เลข524ก็สวยเพราะว่า เลขมันตรงกับคศเนาะคศ24จะไป25
ใช่
ค่ะก็เลขก็สวยอยู่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือฝาโลงก็คือเขยอีสานใต้เพิ่มเติมให้เผื่อใครถามก็คืองานศพเขาเผาวันนี้เลยค่ะวันที่21วันนี้เลย
ใช่ เพิ่งไปงานศพมาเมื่อเช้า
ไปเผามาแล้วก็มากลับมาเล่าความฝันเนาะ
ครับ
ค่ะก็คือฝาโลงก็คือ3555เป็นเลขเบิ้ลเลข5 3ตัว
ใช่
ค่ะแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเตียงที่เขานอนเสียชีวิตก็คือเลขที่15ค่ะก็มีประมาณนี้ถ้าใคร สอบถามรายละเอียดเนาะเราก็หามาให้แล้วก็เพิ่งจะไปเผาเขาวันนี้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าญาติคนนี้ก็คือสนิทกับคำแก้วมากเขยอีสานใต้เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า เป็นไปได้ ถ้าฝันถึงเขาหรือเขาจะมาบอกเลขหรืออะไรยังไงก็จะ มาเล่าให้ฟังเผื่อเขาเป็น
มาเล่า ครับ
ญาติที่คำแก้วสนิทคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะเผื่อเขาจะมาเข้าฝันหรืออะไรยังไงก็จะเล่าให้ฟังเนาะ
ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เนาะครับเวลาเขาฝันดีๆเขาก็มาบอกคำแก้วเหมือนกัน
ค่ะเขาเคยบอกเลข
ใช่
ค่ะเขาก็ถูกแต่ว่าให้เขาเล่าฝันนั้นเขาไม่กล้าเล่า
ใช่
ค่ะเพราะว่า คือเขาป่วยด้วยเขาก็ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเนาะค่ะก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่า
ใช่ ครับ
แต่เขารู้ว่าคำแก้วทำคลิปเลขเขาก็จะมาบอกเลขอยู่เรื่อยๆอันนี้คำแก้วไปทำบุญก็ได้เคาะลงบอกอยู่ค่ะว่ามาบอกเลขหนูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเขาจะ
ครับ ครับ
ใจดีมาเข้าฝันบอกเลขเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันของเขยอีสานใต้
ครับ
คืนที่ฝันวันนั้นก็คือได้ข่าวว่าแกเสียทางโรงพยาบาลโทรมาเนาะ
พูดมาขนลุกเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> ญาติที่โรงพยาบาลโทรมาก็
บอกผม
นอนไม่หลับกันหรือว่าเขยอีสานใต้จะคิดมากเอาไปฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
ครับ
จะคิดมากเอาไปฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในความจริงก็คือน้องสาวของเขา
ครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้เลยก็คือว่าศพนั่นใส่ ถุงซิปมาจริงๆมาจากโรงพยาบาลเนาะแล้วก็
ครับ
มาวางไว้ที่บ้านเพื่อรอ ลงศพมา ก็คือเอาศพมาแบบนั้นเลย
อืม
มานอนรออยู่ที่บ้านก่อนแล้วก็ลงศพมา ค่อยเอาใส่ ก็คล้ายๆกับที่เขยอีสานใต้ฝันเหมือนกันที่น้องเล่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้า ท่านผู้ชมชอบแนวทางตัวเลขเนาะครับก็ลองพิจารณาดูครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับแล้วก็มีความสุขทุกๆท่านครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าเนาะเผื่อเขยอีสานใต้จะฝันอีกโค้งสุดท้ายหรือคำแก้วฝันเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ